สาครแตกป้าดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบรับหน่อๆสามสิบล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ Variety ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นข่าวดีนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะคะ คุณป้าดวงเฮงนะคะ ถูกลอตเตอรี่หน่อๆห้าใบนะคะ สามสิบล้านแตกที่สมุทรสาครนะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ ได้แชร์ภาพแผงหวยในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีตัวเลขรางวัลที่หนึ่งคือ หกสามเก้า สองสามห้า นะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบรับหน่อๆสามสิบล้านเลยนะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ นามว่า พินฤทัยนะคะ สบงนะคะ ที่โพสต์ภาพและข้อความระบุว่าดีใจแทนลูกค้าแตกแล้วจ้า สามสิบล้าน โอ้ยโคตรดีใจ จังหวัดสมุทรสาครแตกแล้ว แผงนี้ดีถูกแล้วรวยนี่เลยนะคะ มีภาพของแผงหวยที่มีหมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล หกสามเก้า สองสามห้า จำนวน ห้า ใบติดอยู่ที่แผงนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านถ่ายไว้ตอนที่ยังไม่ได้ถูกซื้อนะคะ สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นอย่างมากนะคะ จากนั้นนะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายเดิมนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความใหม่เป็นภาพของผู้โชคดีเจ้าของรางวัลที่หนึ่ง รับเงิน สามสิบ ล้านนะคะ โดยมีข้อความระบุว่าเศรษฐีใหม่อยู่จังหวัดสมุทรสาครนี่เอง งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ คนแถวยกกระบัดบ้านเรา อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ห้าใบ สามสิบ ล้าน นี่เลยนะคะ เมื่อโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ โฉมหน้าของเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นเศรษฐีท่านนี้นะคะ เป็นคุณป้าท่านนี้ดวงเฮงนะคะ รับเนาะๆสามสิบ ล้านไปนอนกอดเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าท่านมีคลิปดีๆเด็ดๆแบบนี้ส่งมาได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก เป๊ะปังนะคะ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่แน่งวดต่อไปอาจเป็นท่านก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ